สวัสดีครับ TEERED COM นะครับ เคสส่งงานนะครับเครื่องนี้ส่งหนองจอกนะครับ เขตหนองจอกกทมนะครับ ก็เป็นเคสตู้ปลาใหญ่นะครับ7พัดลมนะครับ มีรีโมทปรับปิดไฟได้นะครับ Dual CPU นะครับเครื่องนี้ เดี๋ยวดูเปิดดูสเปคอ่ะมันยังไม่จอดใช่ไหม ปลอดภัยหายห่วงนะลงมาไม่เจอใคร ลืมตั้งพลังงานนะ อาม นี่ไม่ตั้งพลังงานที่ ขึ้นเลยนี่มาเทส เครื่องนี้28 คอนะครับ56 thread นะครับ แรม64 กิกนะครับ DDR4 นะครับ ECC นะครับ M.2 1 T นะครับ หน้าจอ RX 580 16 กิกนะครับ 2048 SP นะครับชุดน้ำปิด1ตอน2ตัวนะครับนี่ความร้อนนะครับ นี้ test full load มาเรียบร้อยนะครับ เนาะ นี่เรา test full load CPU disk RAM มาแล้วนะครับอันนี้มา test การ์ดจอนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็น Dual CPU นะครับสนใจสอบถามได้นะครับ